กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อุ้ยมาหาหลานสาวพี่น้อง นี่พู อ่ะสบายดีป้าลุง มาหน่อย สบายดีป้าลุง ลุงนะหัวโหลนเพราะว่าใส่กระโปรงไล่ไข่เขียด <laughs> นอนดิ้นอยู่ดาวดาวแมว <laughs> อันนั้นดิ้นอยู่ดาวดาวอันนั้นดิ้นอยู่ดาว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 
กินเขาวกินเขาวเนี่ยอยากเขาอยู่เบิดมือสั่งเด้
เป็นไงสุยสาย
สบายดีพี่น้อง
สภาพนาง
บัด บัดบัดบัดวิ่งก็วิ่งได้นึงค่ะเจ้า
อีแม่ยังเป็น ฮะ
แล้วกินแต่เขาว่าตั้งแต่มื้อสวงมานี่กินมื้อละหาหกเจ็ดเถื่อก็กิน
เมื่อกี้เขาท่องเขาไทยแล้วบ่
มาได้มันกินใส่ถุงหรือว่ายัง
<laughs>
กินกินอาการมื้อละหกเจ็ดเถื่อ กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกอยู่ มาถามหมอเมื่อคืนหมอมาว่า มันสิสะอันกินอันนี้มันเฮ็ดให้อ้วนอยู่บ่บ่เรา มันคืออยากแต่เขาใช่ไหม แล้วกินใส่ถุงหรือบ่เนี่ย อยากเลยได้กินแต่เขามื้อมื้อก่อนน่ะเมื่อวานนี่ก็หกเถื่อกิน มื้อนี้
จะเกลือเลย
ห่วย เพื่อเฮามาแรงนี่สิได้ดอกแปดเถื่อแกก็พากินได้นี่
กินข้าวแซ่บปะจักยาวิตามิน เนาะอีละอะอีละอียกินะ อีลาคือได้สุดงามแท้ สวัสดีป้าลุงหนาวพี่น้องเอ้ย
นี่คือบ้านคือเมืองลายหนาว
หนาว
สั่งและสบู่นะ
ลม ยัง <laughs> มาแล้วกะ ว่าสิบ่ได้มาหายุกิอันทำเมียก็ บ่ค่อยลูกพี่น้องยังงอยๆเงาๆว่าสิพาไปหาหมอมื้อนี้ก็บ่ไป
แล้วเสียงมือในถาดนะแล้ว
อืม
เขาอยู่แล้วก็อยู่ไป
ถามว่าแม่ไปอยู่บ่ บ่เพิ่นน่ะนอนพักผ่อน มื้อนี้ว่าสิพาไปกวดก็บ่ไปอีก ทางไปหั้นแหละ ถ้าเราไปก็สิไปซื้อเอาอัน สตามิน่าหรือหยังมาใส่ให้เรานะแต่เลือดเราดำดำเลย
อืม
ไปเจาะนะ อยากรู้ว่าเป็นโรคหยังอยากพาเราไปตรวจพี่น้อง อย่ายืนดูให้ป้าลุงมองดู โอ้ยอีหลาคืองามแท้ อีหลาคืองามแท้ กี่คืองามแท้
<laughs> ยืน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 
กี่ กี่คืองามแท้ กี่คือหัวโหลนแท้ งามแท้ อีหลางามแท้ สุดอีหยาซื้อมาให้บ่นี่
อืม
อีหยาเพิ่นซื้อมาให้พี่น้องแต่ฟังไทย อีหลาคือได้ใส่สุดงามแท้ นางบ่ได้ดื้อเด้ แก้มคือแดงแท้ โอ้เล่นมักปุ้งอีแก้มคือแดงแท้บ่ อีลาคือแก้มแดงแท้
อีปีศาจมาหยองแล้วก็ไปมันก็แดง
ไปพิสานมาเลย เมื่อแล้ว แต่เฮิงแล้ว
อืมเจอ
โอ้ นั่งคำมาพี่น้องมาเรียนสาวซุย เพิ่นสิไปทำงานอยู่ไทยบ่
อืมเพื่อให้คนไปเหมือนจะลูกมาป้ามาให้ยายกับตาเลี้ยง
ยายกับตาได้สัตว์ยินดีต้อนรับ
ยายตาว่าเอาคะแนนผาเงินมาให้คุณเดือน
<laughs>
แต่บ่มีเงินบ่เอา
ยายว่า
เออ ต้องส่งเสียลูก แต่ละเดือนค่านมค่าเลี้ยงนั่นแหละเหรอ
เนาะ สิให้ยายแบบ อันนั้นก็บ่ไหวเนาะ อีละ ยูกิ อายูกิ อายูกิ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  ยูกิ อายูกิยูกิยูกิ
กดแต่หัวใจ
ยูกิ ยูกิ
นี่นี่
ยู กิ
เออ
แน่นอนอยู่นี่ว่ะเสือน้ำเงินเนี่ย
มีตัวเทิงมาเทิงใหญ่มาเทิงเขา มันกำลังโซ่อยู่เดียวดิอ้าวเฮ้ยอวยมาดีเลย
ฮะ
เฮ้ยคนละเรื่องเลยอวยว่ะอวยเยอะ
เออ
อวยเยอะ
บ่ บ่มี
อีกอย่างเลย มาเทิงเขาตัวนี้ได้โซ่ไก่ตายแล้วจะแลกผ้าห่ม
เป็นหยัง
พี่น้องเจ็บแอว
นั่นเธอมาเทิงเขาจะใส่งานบ่ได้แล้วเวียดมาไปด่วน
ตีน
แอวมันปวดแห้งไปซักยาไปแห้งปวดพี่น้อง
เออเห็นจมมาแต่ดนแหละ
ว่าจะให้หมอนาโนจัดการแบบไว
แพง
เฮ้ยเฮ้ย ก็สิให้พ่อนาโนจัดการไปหายืมเงินมันก็ได้
ไม่ไหวแล้วเว้ยหมอนาโน่
ไปหาไปหาเงินกองทุนซะก่อนเอาไว้พี่น้อง
ก่อนโตสิไปหาอัน หมอนาโนมาตัวตุ่มจาวงัวขายงัวพ่อมีก็ได้
เบิดแล้วขายเบิดแล้ว
กอบโกยใส่เบิดแล้วบ่
อืม
มาเล่นน้ำลานสาวไปน้อง ให้นี่มาหน่อยกี่ เออ เออ ว่าเป็นเลยเด้อเออ เออ เออ ได้ละมึงดูมึงกล้องนี่ล่ะ ได้มึงกล้องปลาลุงดูเห็นกระโปรงน้อยพอ เอามึงกล้องปลาลุงดูลูก ป้าเท่ากินนมเสียงเอือครับ บ่ได้เลิกบ่นี่ เอานะ อ้าตะมาเนาะใส่เสื้อเขียว เขียวได้เหมือนใส่เสื้อเขียวได้เหมือน อ่ะยืนดูยืนดู ยืนให้ปลาลุงมึงดูเลยเราได้สุดงามแท้ งานคือสุดงามให้หลาแท้ แพงอยู่บ่
แพงไปแพงสุดนะ
แพงกี่นะ
บอ อยากได้ก็เอามาเลี้ยงนะไหม
มาไป
ปีหนึ่งสิเป้าคืน
โอ้ อ๋อฉันให้ตายซะเลยดีกว่า
บ่ตายเลยเจ๊ลองเอาเจ้าไปเลี้ยงปีหนึ่งถ้าช่วงเป้าคืนเจ้าขายเอามาบ่เป็นหยังดอก
โอ้โห
มันบ่เป็นลูกเจ้าเลย เจ้า
ขี่บกไป
เจ้าก็ว่าเอาเมื่อแล้วแหละ
เหมาะ ไม่ได้แม่ลูกจะได้บ่
อืม
ไม่แม่ลูกก็ได้เอามือละเด้อ เอามือละเด้อ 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 เอามือละเด้อ
มิ้นปากเด้มันน่ะ
อดเอา หน้าแดงลมพัด ให้แต่มือเกิดพี่น้องเลย
มื้อเกิดเจ้าบ่ได้ไปนำ
จักเดือนนะวะบัดนี้สี่สี่หอดแล้ว
อืม
ใช่แล้ว
สี่เดือนเลยเด้ออีมาน้อยได้สี่เดือนเลยเด้อ
มื้อเกิดเพิ่นเพิ่นสิได้ไปนำ
วะ อืม
มันก็จะแพงนั่นขาวที่เม็ด
เออ
เพิ่นยังสิบ่แพงเบิดลูกเพิ่นน่ะ
เอาอันนี้ไปว่า
เออแม่
เนี่ย เลือดมากนะ เอาละ เอาละ
เออจะเบิ่งตีนดูดิ
ใช่ ใช่
จิลาว ตีนสะกิดผัว
ได้
โอ้
<laughs>
งางะให้อะไรกิน
มันหยกตีนใส่มันหยกตีนใส่ดูหลายมือนะจนตีนไข่
กินมันออก นี่
แลนไว้บ่ขาดเอ้ย
นกตีนใส่พวนอะ
อย่าอีหลาเอ้ย
อีลาอยากนอนนะ อยากนอนนะ โอ้มาเห็นพอ เออ
ลูก I love you ลูก
มาเห็นพอคนไปไปหาพ่อปะไปหาพ่อปะไป
อยากนอน
ส่งนมแปดออนให้กินเบิดมื้อแน่เป็นจั่งใด
กินนมบ่กินนมบ่
ว้า
อยากนอนเอ้ยตื่นแต่เฮิงนะ
เด็กนอนเลย
นั่งรับเลย รับปุยลุยล่ะอยากนอนแห้ง มาหน่อย รับเร็ว มันรับแห้งเป็นตาตีเนาะ อะไรพี่น้องมาฮอนนี่แม่ขี้คำกับสิขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องยินดีไม่แห้งสุขสุขคนพี่น้องจ้า กับสบายดีพี่น้องเทละเทละ ร้าน